ขายบ้านเดี่ยวหลังมุม ขนาด 51.7 ตารางวา ไลฟ์บางกอกบูเลอวาร์ด ราชพฤกษ์ พระราม 5 รอบบ้านเป็นสวนร่มรื่น เหมาะกับครอบครัวใหญ่ ใกล้ถนนนครอินทร์ ถนนราชพฤกษ์ เดินทางสะดวกเหมือนอยู่ในเมือง เพียง 5 นาทีจากสถานี MRT แยกติวานนท์ บนที่สุดแห่งทำเล Interchange Hub เชื่อมต่อทุกความลงตัวสู่ชีวิตสมบูรณ์แบบ บรรยากาศเงียบสงบเป็นส่วนตัว ระบบความปลอดภัยอัจฉริยะของตัวบ้าน จับความสั่นสะเทือนและรายงานผล ไปยังยามของหมู่บ้านตลอด 24 ชั่วโมง เพียงจำนวนยูนิต 111 หลังในโครงการ ทำให้มีความเป็นส่วนตัวสูง และสภาพแวดล้อมระดับพรีเมียม พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก สระว่ายน้ำ ฟิตเนส และสวนสีเขียวขนาดใหญ่ พร้อมบ่อน้ำพุตรงกลาง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา บ้านเดี่ยวหลังมุม ขนาด 51.7 ตารางวา โครงการไลฟ์บางกอกบูเลอวาร์ด ราชพฤกษ์ พระราม 5 หนึ่งในโครงการของ SC Asset ที่ตั้งถนนบางไผ่พัฒนาวัดรวก วัดทองนาปรัง ตำบลบางสีทอง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี บ้านเดี่ยว 2 ชั้น พื้นที่ใช้สอย 180 ตารางเมตร หลังมุม วิวสวน ขนาดห้องนอน 3 ห้อง ห้องน้ำ 3 ห้อง ห้องรับแขก 1 ห้อง ห้องเก็บของ 1 ห้อง จอดรถได้ 2 คัน หน้าบ้านหันทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ เงียบสงบเป็นส่วนตัว หน้าบ้านไม่หันชนกับใคร ถนนเมนหลักโครงการกว้าง 12 เมตร ถนนย่อยกว้าง 10 เมตร รั้วโครงการสูง 3 เมตรปลอดภัย แถม เครื่องปรับอากาศ 4 เครื่อง ปั๊มน้ำ แทงน้ำ ผ้าม่าน มุ้งลวดกันยุงทั้งหลัง สิ่งอำนวยความสะดวกในโครงการ ได้แก่ สระว่ายน้ำ ฟิตเนส ห้องประชุม สวนส่วนกลางและน้ำพุ ระบบรักษาความปลอดภัยแบบ Triple Premium Security ตัวบ้านติดตั้งสัญญาณกันขโมย Magnetic and Shock Sensor ติดตั้งกล้องวงจรปิด CCTV ทั้งโครงการ 25 จุด และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง ส่วนการเดินทาง หน้าโครงการห่างจากถนนใหญ่เพียง 1.5 กิโลเมตร เชื่อมต่อถนนนครอินทร์ ถนนบางกรวย ไพรน้อย ถนนราชพฤกษ์ ใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วง สถานีแยกติวานนท์ มีรถสองแถวท่าน้ำนนท์บางไทร และใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนศรีรัช ถ้าท่านใดสนใจ อยากขอชมสถานที่ หรือขอรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อเราได้ ตามรายละเอียดด้านล่างคลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า Good Pro Estate ยินดีให้บริการค่ะ